นี่ครับทำงานทั้งวันเหลืออยู่55โวลต์ พัดลมก็ทำงานตลอด ครับ แอโร่ก็ดีทำงานหนัก แกนโช้ค นะครับ พันกะระยะเองนะครับ ปลอดภัยหายห่วงแรงทนอึด12กิโลวัตต์ สายไฟเมนใหญ่เนี่ยที่ลากไปนู่น นี่ครับ สายใหญ่ต้องได้ไกลนะไม่ตกเนาะ ยาวๆไปเลย ลิเธียม200แอมป์ พี่น้องครับแบตเตอรี่หมดรอไฟเพิ่งมาพี่น้องครับตู้ตัด <laughs> กี่โมงก็เจ๊โทรศัพท์มาดูดิ แดดบดลายป่ะ โทรศัพท์ใคร เชื่อม2ตัวเลยนะครับ12กิโลวัตต์แบต200แอมป์1ลัง ระบบ48กี่โมงละ มันสว่างสวยแรงๆหน่อย14นาฬิกานะครับ4โมงเย็น เมื่อวานแดดบ่นี่น้ำใช้งานหลายนะครับผม ตู้ตัดไปพักหนึ่ง กำลังมา เชื่อมคาไว้อยู่นั่น สายกระโดกกระดากอยู่ข้างหลังนู่น นะครับ กดไฟเบอร์ป่ะ เจ๊กดไฟเบอร์ อินเวอร์เตอร์12กิโลวัตต์พี่น้องครับ ทีมงานก็เตรียมเหล็กขึ้น เดี๋ยวตัดสักชั่วโมงหนึ่งก็จะเลิกเพราะว่าแดดหมดแล้วนะพี่น้องครับ ว่า4โมงเหรอครับ เนาะ ให้กำลังเยอะแดดดีๆก็ว่าจะใช้กำลังหลายแต่ว่า ใช้กำลังเยอะนะครับใช้กำลังหลาย ย่อมกินไฟเยอะ ครับ ก็ นี่ครับ ผู้หลังคานะผักหลายเลยนะครับนี่ ผักเยอะเลยนะครับ ไม่มีไฟฟ้าใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ครับ อยู่ในป่าในเขาเลยพี่น้องครับ ผมมาขึ้นแค่โครงแผงนะ
ไฟมันดับ
ไฟดับบ่
ไม่
อ๋อคาไว้ เชื่อมคาไว้ไฟมันตัด บดอีกแล้วนะครับ อันเก่าเขานี่ก็ ทำไว้นะครับใช้เครื่องปั่นไฟเครื่องปั่นไฟก็ห้างอยู่ข้างล่างนู่น พี่น้องครับนะครับ นี่มาต่อให้มันแล้ว